ค่ะ
สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาค่ะ จัดโครงการขับเคลื่อน วิวาท์สร้างชาติสาวไทยโคราชแก้มแดง มีลูกคุณภาพเพื่อชาติค่ะ หลังพบสถิติ ประเทศไทยมีลูกหน่อยลง และกับผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยค่ะ
อืม
มีภาวะโลหิตจางเกินเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ที่เดอะมอลล์โคราชอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ นายภูมิสิทธิ์ วังคีรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้เป็นประธานเปิดงานโครงการขับเคลื่อน วิวาท์สร้างชาติสาวไทยโคราชแก้มแดงนี่แหละค่ะ มีลูกคุณภาพเพื่อชาติ
ค่ะ
รักเตรียมพร้อมเพื่อครอบครัวคุณภาพพุ่นเด้เพิ่นว่า
ค่ะ
ชีวิตสมดุลครอบครัวคุณภาพ และเด็กไทยเล่นเปลี่ยนโลกป๊าดปกติเล่นก็คือเล่นแม่นบ่ค่ะ
อืม ว่า ค่ะ
แต่เล่นจังใดจังสิเปลี่ยนโลกนี่งานนี่เพิ่นจัดขึ้น
อืมค่ะ
โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ได้จัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อควบคุมป้องกัน และก็ลดปัญหาภาวะโลหิตจาง ในหญิงวัยเจริญพันธุ์แมน
เลือดจาง อืม
เลือดจางนี่ปัจจุบันนี่หลายเด้อค่ะเพิ่นว่า
ทรัพย์จางเฮ็ดจั่งใด
ทรัพย์จางต้องไปหาเงินเพิ่มนะคะอาจสิไปรับจ้างเพิ่ม
บ่
แต่ว่าเลือดจางต้องไปรักษาค่ะ เพิ่นรณรงค์ให้คู่รักทุกคู่ค่ะ ไปวางแผนเตรียมความพร้อมก่อนการมีบุตร สู่ครอบครัวคุณภาพครอบครัวอบอุ่น
ค่ะ
ลดความพิการแต่กำเนิดค่ะ ส่งเสริมโภชนาการที่ดี เอาอันนี้เป็นการคือจังจัดงานแต่งงานวิวาห์นะคะ
บ่
เน้นให้ได้รับอาหารครบ5 หมู่ค่ะ โดยอาหารก็จะต้องอุดมไปกับธาตุเหล็กผักผลไม้อุดมด้วยโฟเลตนะคะ
อ้อ อันนี้บำรุงเลือด ค่ะ
กินวิตามินเสริมธาตุเหล็กสัปดาห์ละ1เทื่อ
ค่ะ
อย่างหน่อย 3 เดือนก่อนตั้งครรภ์เด้พี่เอ
อืม เป็นการเตรียมความพร้อม
และ ที่สำคัญเด้เจ้าต้องเตรียมพร้อมคู่รักเข้ารับการตรวจสุขภาพค่ะ
เฮ็ดจั่งใด ค่ะ
ออกกำลังกายที่เหมาะสมมีสุขภาพจิตที่ดี
อืม
ในงานเนี่ยก็อย่างที่เห็นคือมีการ
ค่ะ
จัดกิจกรรมพิธีมงคลสมรสนะคะ แจกวิตามินพร้อมพุ่นแล้ว
ค่ะ
ให้คู่มือให้ความรู้แก่คู่สมรส
บ่
มีบูธนิทรรศการ มีเวทีสัมมนา เพื่อพัฒนาศักยภาพคู่สมรส และก็ร่วมถึงประชาชนทั่วไปพร้อมค่ะ
แสดงว่าเจ้าเข้าร่วมโครงการนี้เจ้าเป็นสาวโคราช
โอ้ยยังว่าเกิดก่อนยังว่าเสียดาย <laughs> บ่ได้ไปร่วมยกเว้นสิไปร่วมใหม่นะคะ
<laughs> แม่นบ่ คันแก้มบ่แดงปัดแก้มไปได้บ่นี่
โอ้ยได้ค่ะ
เอาค่ะ จากสถิติจากสำนักงานสถิติแห่งชาติค่ะก็พบพ้อว่าอัตราการเพิ่มประชากรของประเทศไทยลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ หญิงวัยเจริญพันธุ์ก็คือช่วงที่เหมาะสมกับการตั้งครรภ์เนี่ย
แมนค่ะ มีความพร้อมทุกอย่าง
มีภาวะเลือดจางค่ะ อยู่ที่ร้อยละ 22.7 เกินเกณฑ์ที่กำหนดพร้อม
อืมค่ะ
ก็เลยเฮ็ดให้มีผลต่อสุขภาพค่ะ เช่น เวียนศีรษะ วิงเวียนนี่ล่ะ เมื่อยล้า อ่อนเพลีย เมื่อยง่าย ติดเชื้อก็ง่าย ประสิทธิภาพในการเฮ็ดงานก็ลดลง แล้วก็ส่งผลต่อการตั้งท้องตั้งครรภ์ในอนาคตอีกนำนี่ล่ะ ก็เลยเฮ็ดให้มีความเสี่ยงต่อการแท้งบุตรน้องนก
ค่ะ
คลอดก่อนกำหนดนี่ก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่ง
อืมค่ะ
เกิดออกมาก็น้ำหนักน้อยจั่งซี้นะลูกน่ะ หรือว่าเกิดออกมาพิการแต่กำเนิดจั่งซี้ค่ะ ซึ่งหากมีภาวะโลหิตจางหรือว่าเลือดจางอย่างรุนแรงนี่ก็จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตของแม่และก็ลูกได้พร้อม
ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ
โอ้
ที่จัดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ค่ะ เพิ่นบอกว่าก่อนที่จะอิหยังเกาะ
สิมีลูกสิตั้งท้อง
สิมีลูกต้องไปปรึกษาหมอ
แม่นค่ะ
หมอสิแนะนำแล้วเพิ่นสิตรวจสุขภาพทั้งคุณพ่อคุณแม่นำเดะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ๊ะบางเทื่อพ่อเป็นพาหะไวรัสบีไหมแม่มีภาวะโลหิตจางไหมเพิ่นสิแนะนำ
พร้อมที่สิมีลูกบ่จั่งซี้บ่ เจ้าคือเว้าคือคนมีประสบการณ์แท้
แม่น ข้อยเรียนมา
ติ <laughs> เอาคันซั้น
<laughs> สุขศึกษาเนาะเจ้าก็เลย
ค่ะ